สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปังมีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้ในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็วันนี้มีหลายคลิปหน่อยเพราะว่า เอ่อ เว้นไปหลายวันเนอะ ห้าหกวันได้เนอะ ไม่ได้ ไม่ได้เล่าฝันเลย ก็มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาว่ารอหวยฝัน ก็ปวดหัวอยู่สองวันวันนี้กินยาแล้วดีหายแล้ว ก็เลยเล่ารัวๆเลยนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้ชายฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันวันนี้นะคะ ฝันว่าลอยขึ้นไปบนฟ้า เห็นเลขสีแดง เจ็ดสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าตัวเองเนี่ยทำงานขัดสีรถกระบะอยู่ มีลุงคนหนึ่งเดินมาถามซื้อพระ แกยืนส่องอยู่สักพัก แกถามว่าเท่าไหร่ แล้วแกก็ยื่นเงินให้ หกสิบบาท แบงค์ยี่สิบสามใบนะคะ เราดูในถาดกะว่าจะให้แกเหมาหมด แต่ว่าเขี่ยดูมีแต่แหวนพญานาค ประมาณหกวงเขาว่านะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่านั่งอยู่ในรถแล้วเห็นหนอนในรถเยอะมาก ทะเบียนรถ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ก็จะไปตรงกับสูตรหวยรัฐบาลนะคะ ที่ปังลงไปเมื่อหลายวันก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ดังมาก ลอตเตอรี่ก็หาแทบไม่ได้แล้ว ราคาก็ปรับขึ้นเป็นสองร้อยมั่ง ต่อมา ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ฝันเห็นมดดำเยอะมากอยู่ใต้หมอน พอยกหมอนขึ้นเนี่ยเห็นมดดำ ขนไข่เยอะแยะเต็มไปหมด เลยพูดว่าขนไข่กันเยอะตั้ง หกสิบ ฟอง บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ หกศูนย์ เก่งตั้งแต่งวดที่แล้ว เก่งเมื่องวดที่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ออก ก็จำนวนคนตายโควิด งวดนี้ถ้าใครยังรักตัวเลขนี้อยู่ก็ขอให้ตามนะคะ จำนวนคนตายโควิดเนาะ หกสิบ คน อันนี้ที่ลุงก็ซื้อพระแล้วยื่นเงินให้ หกสิบ ตอนนี้เขาพูดว่าขนไข่ตั้ง หกสิบ ฟอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันว่าแฟนเก่ามาบอกให้ซื้อลอตเตอรี่เลข สองสาม กับ เก้าแปด ต่อมานะคะผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันว่าหลานสาวจัดงานกีฬาสี แต่เลิกจัดเพราะว่ามีงบไม่พอ จัดงานมีงบแค่หกร้อยบาทนะคะ ถ้ามีแค่หกร้อยก็เลยไม่พอจัดนะคะ ก็หกศูนย์นี่แก ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบ ฝันว่ามีลิงมาอยู่ด้วยหนึ่งตัว แล้วเห็นป้าเนี่ยถอยรถเครื่องมาใหม่ขับเสียงดังมาก เขาบอกว่าเห็นทะเบียนแวบๆหนึ่งสาม ลิงบางตีไม่เป็นนะ แล้วแต่เพื่อนๆตีใครจะตีเป็นเลขอะไรนะคะ ไม่สันทัดเรื่องลิงเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบเก้า เขาบอกฝันเห็นพญานาคสีทอง แล้วขอเงินท่านหนึ่งก้อน ท่านให้มาพร้อมห่อผ้าไว้ พอแกะออกมานับได้สองล้านบาท แบ่งกับพี่คนละหนึ่งล้านบาท คลิปนี้มีฝันเท่านี้นะคะ ก็วันนี้ลงหลายคลิปหน่อย เพราะว่าเดี๋ยว เผื่อไม่ว่าง เผื่อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเล่ารวดเดียวทีเดียวเลย อ้าว ใครชอบฝันไหนก็จัดฝันนั้นนะคะ ก็ตัวเลขมันก็คล้ายๆกันเนาะ มีเจ็ดสาม หกศูนย์ ห้าเจ็ด เลขดัง หกศูนย์ คนตายโควิด เก้าแปด ก็ อายุพ่ออยู่หัว สองสาม วันปิยมหาราช สองล้านก็ปีคศ สองศูนย์สองศูนย์ ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาดูนะคะ ปังเอามาเล่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบเลขไหนก็จัดเลขนั้นเนาะ ก็ใครชอบคลิปปางฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วค่ะ พูดหลายคลิป เจ็บคอแสบคอแล้วเนี่ย ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ